นะคะเป็นจุดที่เราจะมีการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกค่ะซึ่งอยู่ระหว่างบ้านปากแซงนะคะหรือว่าด่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเชื่อมมาอย่างพื้นที่ของด่านบ้านปากตะพานนะคะในพื้นที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
ตามที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประชุมหารือกับนายสอนไซศรีพันดอน นายกรัฐมนตรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ผ่านมา ได้เตรียมผลักดันโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกขณะนี้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องในหลักการแล้ว เพื่อให้การดำเนินงานก่อสร้างโครงการคมนาคมของทั้งสองประเทศเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันทั้งสองประเทศที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับความคืบหน้าโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกได้ศึกษาความเหมาะสมและออกแบบเสร็จแล้ว ไทยและสปป.ลาว อยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องสัดส่วนค่าก่อสร้างของแต่ละประเทศคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นจะเสนอโครงการให้กระทรวงคมนาคมพิจารณา ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ เพื่อเตรียมเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หก วงเงินลงทุนทั้งหมด ห้าพันเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นค่าก่อสร้าง สี่พันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ประกอบด้วยค่าก่อสร้าง สี่พันห้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ประกอบด้วยส่วนที่หนึ่ง งานถนนและอาคารด่านฝั่งไทย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท ส่วนที่สอง งานสะพานข้ามแม่น้ำ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ส่วนที่สาม งานถนนและอาคารด่านฝั่งสปป.ลาว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทและค่าควบคุมทั้งโครงการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ฝั่งไทย สี่ร้อยหนึ่ง ล้านบาท โครงการมีความยาวสะพานรวม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด เมตร ก่อสร้างตัวสะพานยาว หนึ่งพันยี่สิบ เมตร และงานทางลาดลงจากตัวสะพาน ความยาวฝั่งไทย ห้าร้อยสิบเจ็ด เมตร ฝั่งลาว เจ็ดสิบ เมตร สะพานขนานสองช่องจราจรไปกลับ เชื่อมโยงทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งสอง กับทางหลวงหมายเลข หนึ่งสาม อำเภอนาตาล เมืองละครเพ็ง มีถนนฝั่งไทย สี่จุดสามสองห้า กิโลเมตร ขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับ ถนนฝั่งลาว สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เก้า กิโลเมตร ขนาด สอง ช่องจราจรไปกลับ มีอาคารด่านในไทยและสปป.ลาว รวมทั้งจุดเปลี่ยนทิศทางการจราจรอยู่ในฝั่งไทย สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หก เชื่อมโยงระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงสาละวัน เกิดการคมนาคมขนส่งสะดวกรวดเร็วปลอดภัย สนับสนุนการส่งออกสินค้าจากประเทศไทยไปยังเมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน สปป.ลาว ปัจจุบันขนส่งทางเรือผ่านด่านพรมแดนบ้านปากแซงจังหวัดอุบลราชธานี ส่งเสริมการขนส่งสินค้าระหว่างสองประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศให้มีประสิทธิภาพ และลดต้นทุนการขนส่ง รวมถึงเชื่อมโยงการขนส่งไปยังท่าเรือดานัง ประเทศเวียดนามและประเทศจีน ด้านจังหวัดอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับคำเชิญจากดร.ดาววงศ์พรแก้ว เจ้าแขวงสาละวัน เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเจรจาหารือ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อราชการ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ และการค้าชายแดนไทยลาว โดยมีข้อหารือร่วมกันตามที่ทางการสปป.ลาวได้เสนอมาอาทิ การดำเนินกิจการขนส่งเรือข้ามฟากที่ด่านท้องถิ่นปากตะพาน เมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน กับจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี การกำหนดท่าเทียบเรือร่วมกัน โดยการรับรองอย่างเป็นทางการ คือแขวงสาละวันกำหนดท่าเรือด่านท้องถิ่นปากตะพาน และจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดเอาท่าเทียบเรือสองจุด คือ หนึ่ง จุดตรวจเรือและสินค้า ท่าเทียบเรือโดยสาร ณ ด่านตรวจคนเข้าเมืองบ้านปากแซง และ สอง จุดตรวจคน สินค้าและพาหนะ ท่าเทียบเรือแพขนานยนต์ ณ จุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซง โดยอ้างถึงระดับความต้องการของการขนส่งสินค้าในแต่ละระยะสองฝ่ายกำหนดจำนวนเรือของแต่ละฝ่ายและแพขนานยนต์ของแต่ละฝ่ายต้องได้รับอนุญาตดำเนินธุรกิจและขึ้นทะเบียนอยู่เพื่ออำนวยความสะดวกให้แพขนานยนต์สามารถเข้าจอดเทียบท่าของแต่ละฝ่ายและอย่างเพิ่มเติมในส่วนที่รัฐบาลไทยได้มีความพร้อมในการเตรียมผลักดันการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงสาละวันให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาทั้งสองประเทศต่อไป
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะเรายังใช้เรือในการเดินทางข้ามฟากไปมานะคะแต่หากสะพานมิตรภาพแห่งที่หกนี้สร้างเสร็จนะคะก็จะมีความสะดวกในเรื่องของการคมนาคมมากขึ้นแน่นอนค่ะก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการค้าการลงทุนที่ประหยัดขึ้นนะคะ และยังสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะเพราะว่าสามารถเดินทางไปประเทศเวียดนามในระยะทางที่สั้นลงด้วยค่ะสุมาลีสมสนอทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีรายงาน